สวัสดีครับ แล้วก็จะมาเล่น Free Fire กับน้องนะครับ ไปเริ่ม รอนะครับ เล่น Free Fire ครั้งแรกในคอมนะครับ ดูดิว่าจะเป็นไงบ้าง
ฮัลโหล มาแล้ว
บอกโอ้โหเสียใจที่โนแล เสียใจที่ อืมอืม โอ้ยแหลกจังวะ
ไหนไหน ไหน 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 ไหน
มาครับ เราไม่เปิดเพลงเล่นนะครับ ดูเข้าเกมยัง พี่มาแล้วนะ พี่กระโดดเองดู เราเล่นเกมครั้งแรกนะครับ อืม ดู น่าน เอ่อ ไม่แยกทางกับพี่เหรอดู แยกลมเลย
ไม่
ไปหาของ
รักพี่นาย
เอานี่มาพี่จะเอานี่ นี่โคตรเฟี้ยว
ขอด้วยดิ
มายังอ่ะ ดู
มาแล้ว
เออ เสียงมันคนวิ่งเลย คน คนเจอคน หูฟังพี่ดีครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ
มาช่วยด้วย นายข้างหน้าหนู
ดูมานี่ดูมานี่ ตามมาหาพี่นายก่อน ดูได้ปืนยังอ่ะ
ไม่ได้เลย ขอหน่อย
เก็บเก็บอย่าให้มันเห็น
พี่พี่นายหนูมองในจอพี่นายก็ได้หนูเล่นในโทรศัพท์
พี่จะเจอ ตามอะไรมา ปล่อยมันปล่อยมัน เดี๋ยวเราเล่นท้ายเกม ของไอ้เจอคน ดูมาแอบ ดูลองดูวิ่งไปทางนู้น ดูวิ่งไปทางนู้น
ฮะ
อู้ไง
นู้นอะ
แตก ลากหัวไปดีสัส เก็บไปเก็บไป ดูอะดูไปหาของดูเลย
ไม่เอาหนูกลัวเจอคนนั่นหนูก็โดนยิง
มึงกลัวอะไรมึง มันเป็นเกมมึงกลัวไอ้เหี้ยอะไร บ้าเปล่า
ไม่ได้กลัว
ดูมาเก็บแม็กดิน่ะ
ฮะข้างบนหรือข้างล่าง ไม่ข้างบนหรือข้างล่าง
เนี่ย ประตูเนี่ย คนมันอะ เหมือนได้ยินเสียงคน ดู จะ น้องดูรออยู่ข้างล่าง ดูรออยู่ข้างล่าง รออยู่ข้างล่างนะ พอวิ่งมาดูยิงให้มันเจ็บก่อน พอพี่ไอ้ลูกซอง พอมันมาเดี๋ยวพี่ไอ้ชาร์จหัวให้
มาแล้วพี่นาย เจ๊ช่วย เฮ้ยคนโอ้ย
โถ่เอ้ย ดูสวน ดูสวน รอนะ รอนะดู
นี่หมู
เอาดิอย่าสวนดิ มันจะตายแล้วนะ
กินข้าวไม่ตักข้าวมากินเลย
เดี๋ยวแม่ไปปั๊มยาก่อน
พ่อพ่อบางนี่
รอมานะ ดูนั่งด้วยดิ มันยิงหัว มึงมองด้วยดิ มึงอย่าทำอย่างนั้นดิ มึงเดินอย่างนี้ มึงเดินอย่างนี้ มันจะเดี๋ยวมันยิงหัวมึงไง ไม่ปุ่มมันเยอะจังวะ เฮ้ย ดูไปรอนู้นดิ โอ้ จะตามมาน้ำห้าเลย
พ่อไม่เคยได้กินหมู พ่องั้นหลอกซื้อหมูมาไว้กินบ้าง
เจอเหรอ
ถ้าสองโลอ่ะกินนะนะอย่าหลงกันนะ
เจอแล้วหนูก็เล็งมุมอ่ะ มันมันมันไม่มีให้หนูยิงอ่ะแต่หนูเห็นมันเป็นสีแดงหนูก็เลยยิงมันโดนด้วย
อ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างล่าง
กินข้าวก่อน เดี๋ยวไปกินก่อนอยู่ไหนยังไม่รู้
รอรอเอ้าจะวิ่งหนีทำไม
มาแล้ว
มึงอย่าทำงั้นดิมันก็ยิงมึงตายดิมึงมาขึ้นมานี่ เออ
อุ้ยไม่มียาแล้วอ่ะ
แล้วก็รอนะ เดี๋ยวปืนมาหา
แม่ขอยามึงดิ
เอาไป
เจ๊ยกไป
ถึงพี่ชายก่อน
มึงรอเลี้ยงหมู กินอร่อยอร่อยหมูด้วย ซื้อหมูไว้สองโลสองโล
ขอด้วย
หมูโอ้เยอะเยอะเลย กินนะอร่อยเต้าหู้กินนะ ไม่ใช่ลูกกิน มันกินกับลูกกูลูกชอบกิน เออน้องนายชอบกินโตปี เขาเป็นที่โตปี
ดูมาเก็บของดิ ระวังคนด้วยนะ
กินพ่อกินเลยกินเลยอันนั้น
ไปแล้วจ้า
กินไปเลยไม่ต้องไม่ต้องมี ร้อนเนี่ย เนี่ยช้อน พ่อกินเลยลูกจะทำให้กิน ข้าวเยอะ แล้วนาย
นายเก็บปืนเล็กๆยิงยิงให้หนูด้วยนะ
ยายกินไปแล้วกิน
เอาหัวกูเออเก็บไปเลย ซับพี่ซ่อมเก่ากัน
กินกินเปล่าอาหารกินแล้วแล้วกิน
สวย
ไม่เป็นไรกิน กิน มันจะบ้ามันจะ เนี่ยอร่อย อืมเป็ดเอออร่อยนะเป็ดที่แม่ชอบ
โอ้ยดู
อืม
เนี่ยทำคลิปอยู่
คลิปอะไรอ่ะไหนเอ๊ะ คลิปอะไร
เป็นขี้จริงๆอ่ะ ขอโทษไง
อร่อยขาดขาดอะไรขาดต้นหอมผักชีโอ้โหอร่อยแม่เคยทำป้อนข้าวลูกตัวเล็กเนี่ย อร่อย
มึงต้องเดินตามกูทุกที่เลยวะ
อร่อยเลย เป็นน้ำร้อนๆนะ
ขอดิขอด้วย
ซดน้ำให้
เฮ้ยคือเฮียอะไรนะ
รีบเก็บเอา
ขาดต้นหอมผักชีมะนาวแค่นั้น
เอาไม่แบ่งเลย
อร่อย
ไม่ไม่ไม่แบ่ง
โอ้อร่อยนายชอบกินหมู นายชอบกินหมูหมูเด้ง แม่ชอบกินเต้าหู้ นายก็กินที่หมูเอา
อุ้ย
หมู
ไอ้ไม่
เอาหมูเด้ง เร็ว หมู ไม่กินเหรอ ว้า อืมอร่อย
ดูนี่ดูมองปีไปทางนู้น ตามมาตามมา เฮ้ยเฮีย วงแดงมาวงแดงมาดู เราต้องรีบไปก่อน
เลโซน
เฮ้ยคนหน้ากู มึงมึงมึงวิ่งไปนู้นดูมึงวิ่งไปนู้นวิ่งไปนู้น
อร่อยแม่จะ
ฝั่งไหน
ตรงนู้นนู้นน่ะ
ทำให้
ตรงนู้นน่ะเออหันหน้ามันที่พี่นายหันหน้าไปนู่นน่ะ
ชอบโอ้ย
เออ วิ่งไปแล้วเล็งนะตรงไอวอลระวัง
เมนูชอบ
ไม่มีไม่มีกระสุน
อืม อร่อยลูกเต้าหู้ด้วยหมูด้วยอร่อยไหม
โอ้ มึงเล่นกับกูไม่มีกระสุนมึงบ้าเลย
อร่อยแม่ทำอร่อยสุดท้าย
เนี่ยมาเอากระสุนดิเนี่ย
ขาด ขาดไอ้ต้นหอมผักชี
นะ
ขาดกระเทียมต้นหอม
ไม่ใช่กระสุนแดงนะ
แล้วมึงเล่นปืนอะไรอยู่
ขาดต้นหอมผักชีอร่อย
ปืน เอ เค กับลูด
ซีอิ๊วขาวต้นหอมผักชีเออ ใส่ซีอิ๊วขาวรสดีต้นหอมผักชีอื้อหือไม่กินข้าวไม่สุด ใส่ต้นหอมผักชีกับรสดี
ไง
แป๊บนึง
กำลังแอบ แอบแล้ว นี่มันต้องเร็วๆจะตายแล้ว ช่วยหน่อย หนูตายเลยนะ
พี่นายไม่มีไอวอลวะดู
น้องเก๋น้องเก๋บอกอร่อย
โอ้ขานไม่ทันไม่เป็นไร เพียกู้คืนฮะ
อร่อยแม่แม่ทำอร่อยใครอร่อยก็แม่
ไลค์ให้เลย
นะอืม อืม โอ้น้องเก๋ชอบกินตอนเล็กแม่ป้อนนะป้อนเต้าหู้เต้าหู้ไข่ไก่อะ ป้อนข้าวต้ม เต้าหู้ เต้าหู้ไอ้เต้าหู้เนี่ยเต้าหู้ไข่ใส่ต้นหอมผักชีผักนิดจะไม่กิน <laughs> นี่ผักอะไรผักเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เขี่ยทิ้งอีอีอี ต้นหอมผักชีผักนิดเดียวยังไม่กิน เป็นเด็กอะไรเสนียดจิต เป็นเด็กอะไรเสนียดเสนียดจิตเสนียด
เงียบไปดิ เงียบ
เข้ามาดิครับ
คิดคิดเสนียด
เจ้าเร่งรอ ระเบิด พี่ไม่กลัวน้อง
แม่ยิ้มอยู่
ยิงโดนไหมอืมก็ไม่โดนเหมือนเดิม เอาหัวออกมาอีกดิสัตว์ อ้าวอ้อมอ้อม
อืมอร่อยแล้ว
โอ้ จะขึ้นหัวไม่ขึ้นเลยวะ
กินอิ่มไม่อิ่มไม่เลิก อิ่มไม่เลิก
อ้อมเก่งอ้อมเก่ง
โชคดี โชคดี กินนี่อิ่มไม่อิ่มไม่เลิกโชคดี อิ่มเนี่ย
ไม่กินแต่คนเดียว
มันร้อนลูกมันดู
ร้อนทนได้
ร้อนผัดต้นหอมผักชีเอาหมูอ่ะ
น้องแม่
กูมาให้สัตว์กูมีลูกซองแล้ว มึงเข้าไม้หนุ่ม
ทำไมเขาไม่กินปล่อยมัน อร่อย
เหลือให้ด้วย
เรา ยายป้อนตอนเล็กๆอ่ะ น้องชอบ นายคำนึงเอา นายอร่อยยายเคยป้อนตอนเล็กๆอ่ะ
มาไอโบแตก
อืมอร่อยนะ
มาเร็วช่วย
ไข่หอมผักชีผักนิดนึงก็ไม่กินเขี่ย
หลังหิน เยี่ยม เก็บเอ็ก
ผักชีนิดเดียวยังเขี่ยอีก
เอ็ก กระสุนลูกซอง
กินเด็กเด็กหอมไม่กินผัก ผักชีนิดเดียวยังกิน ไม่เลี้ยงมาไม่เคยได้ไม่กิน
แตกดิ เอ็งก็แตกไปสิ
โคตรเก่ง
ไม่กินผักไม่กินผักไม่ได้ไม่กิน
เอ็ง คอยเก็บของ มันจะ
อ่ะ
มึงเก็บไว้แลก
เอา
ตาย
เอ้า กูโดน โอ้ยดู
ไปอาบน้ำนอนกัน
ว่ากลัวอะไรพี่เนี่ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับลงแรงเรา นี่ได้ที่เท่าไหร่ หก โอ้ เกือบที่หนึ่ง เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ